สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 18 แล้วก็เกมนัดตกค้างในบางคู่ประจำเช้าวันพุธที่ 13 มกราคม 2021 นะฮะ เริ่มกันที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้ได้แล้วฮะ หลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ 1-0 จากลูกจุดโทษของบิลลี่ชาร์ป เบิร์นลีย์ก็แพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดไป 0-1 ครับ เกมนี้ทีมเยือนแมนยูได้ประตูชัยจากลูกยิงของพอล ป็อกบา แล้วก็อีกคู่หนึ่งวูฟแพ้คาบ้านให้กับเอเวอร์ตันไป 1-2 ครับ วันนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากอเล็กซ์ อิโวบีกับไมเคิลคีน แล้วก็เจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากลูเบน เนเวส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้แมนยูครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงฮะนำแบบเดี่ยวๆที่ 36 คะแนน อันดับ 2 เป็นลิเวอร์พูลมี 33 คะแนน อันดับ 3 และก็ 4 เป็นเลสเตอร์กับเอเวอร์ตันนะฮะมีทีมละ 32 คะแนน อันดับ 5 6 และก็ 7 นะฮะคะแนนเท่ากันครับสเปอร์แมนซิตี้เซาท์แฮมป์ตันมีทีมละ 29 คะแนน อันดับ 8 อันดับ 9 อันดับ 10 คะแนนเท่ากันเช่นกันนะฮะวิลล่าเชลซีเวสต์แฮมมีทีมละ 26 คะแนน ในขณะที่ครึ่งตารางล่างเนี่ยวูฟเมื่อคืนนี้แพ้ไปก็ยังอยู่ที่ 14 ครับมี 22 คะแนนนิวคาสเซิลอยู่ที่ 15 19 คะแนนเบิร์นลี่อยู่ที่ 16 ครับมี 16 คะแนนนะส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคว้าชัยนัดแรกจนได้ครับก็ยังรั้งบ๊วยครับแต่ว่าตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนแล้วไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป 13 ประตูแล้วก็แอสซิสต์มากที่สุดเป็นแฮร์รี่เคนที่จ่ายไป 11 ลูก และเกมในกลางสัปดาห์นะครับผมในค่ำคืนวันนี้ยังมีอีก 2 คู่แมนซิตี้เปิดบ้านเจอไบรตันแล้วก็สเปอร์เจอกับทางฟูลแลมนะฮะส่วนคืนวันพรุ่งนี้มีอีก 1 คู่นะฮะอาร์เซนอลก็จะเจอกับทางคริสตัลพาเลซนั่นเอง